แอนอรดีเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ ถ้าเป็น เอฟ ซี ของ เอ บี จั่งใดก็ต้องยินดี แสดงความเป็นโตเป็นตนของครอบครัวใจเกินร้อยเต็มโตสำหรับแอนอรดี แม่ของน้องเพชรพลอย ครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิงบ่ว่าอยู่ในเพจและอยู่ใน YouTube มื้อมื้อนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับบรรยากาศท้องฟ้ามีเมฆครึ้มในภาคอีสานพื้นดินกำลังชุ่มฉ่ำหลังจากฝนตกมากันมื้อสองมื้อเริ่มต้นแห่งฤดูกาลของการเพาะปลูกพืชพันธุ์การเกษตรเริ่มสิลงไร่ลงนากันแล้วสำหรับพี่น้องเกษตรกร แอนอรดีเปลี่ยนโปรไฟล์เฟซบุ๊กใหม่ เป็นนิชนันปุริสายซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งก่อนหน้านั้นแอนอรดีก็ติดตามแอนอรดีเองถ้าในเพจของแอนอรดีที่ใส่โปรโมทงานหรือลงลงคลิปลงตารางงานอิหยังต่างๆก็สิใส่เป็นแอนอรดีแล้วก็แฟนเพจซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ เพจนี้มีคนติดตามอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น คน เป็นตารางงานหรือลงรูปงานหรือการไลฟ์สดไปไลฟ์ในเพจตัวนี้ซึ่งเป็นเพจหลักแต่บ่รวมถึงเพจเล็กเพจน้อยที่ใส่โปรโมทสินค้า และก็สิมีโปรไฟล์ส่วนตัวแต่ก่อนใส่คำว่าแอนอรดีซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเมื่อบ่กี่มื้อที่ผ่านมาแอนอรดีได้เปลี่ยนโปรไฟล์ส่วนตัวเป็นนิชนันปุริสายซึ่งเป็นนามสกุลของบอยศิริชัยซึ่งชื่อจริงของบอยศิริชัยก็คือผู้กันปุริสายโดยบอยศิริชัยเองก็มีโปรไฟล์บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็เพจของหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็โปรไฟล์ส่วนตัวบอยศิริชัยการเปลี่ยนโปรไฟล์ของแอนอรดีในเทื่อนี้จะเป็นการแสดงตัวตนของแอนอรดีซึ่งเป็นครอบครัวใจเกินร้อยกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมาก็แอนอรดีเองก็โพสต์รูปน้องเพชรน้องพลอยถ่ายคู่กันกับแอนอรดีและก็ใส่แคปชั่นว่าไปไหนไปกันมีฉันมีเธอมีลูกมีแอนอรดียืนอยู่ตรงกลางน้องเพชรพลอยยืนอยู่ซ้ายขวาบางคนก็บอกว่าเอาแค่เปลี่ยนโปรไฟล์ซื่อๆเป็นหยังคือเป็นต้องไปตื่นเต้นบ่เป็นเรื่องแปลกสำหรับศิลปินอย่างแอนอรดีมันแสดงถึงตัวตนถึงการเป็นครอบครัวของปุริสายแบบเต็มตัวนอกจากการเป็นสามีภรรยาโดยถูกต้องตามกฎหมายมีการจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องการเปลี่ยนโปรไฟล์เทื่อนี้ก็แสดงเห็นให้เห็นว่าเป็นครอบครัวของใจเกินร้อยเป็นปุริสายเต็มตัวซึ่งชื่อจริงของแอนอรดี ที่ใส่มาแต่น้อยๆ ก็ชื่อนางสาวนิชนันท์ อินทรสอนเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นนิชนันท์ ปุริสาย มื้อนี้แอนอรดีคิวงานอยู่ใกล้ยังมีคิวแสดงอยู่แถวภาคอีสานอยู่ที่จังหวัดสกลนครแลงนี้ที่ลานเดอะมูน อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร แสดงตั้งแต่ห้าทุ่มถึงหกทุ่มครึ่งสำหรับบอยศิริชัยไปออนทัวร์อยู่ทางภาคกลางสิมีคิว ขึ้นเป็นคอนเสิร์ต เอ บี วันที่ สิบสี่ สิบห้า ตามที่เสนอคลิปไปก่อนหน้านั้น มื้อว่างๆของแอนอรดีก็บ่พลาด อยู่กับ ลูกสาวอย่างน้องเพชรน้องพลอยเป็นครอบครัวที่อบอุ่น รอจากเสร็จการทัวร์คอนเสิร์ตของบอยศิริชัย ก็สิได้เห็นบอยศิริชัยแอนอรดีน้องเพชรน้องพลอยแม่แตน แม่แตนอยู่กันเป็นครอบครัวช่วงนี้ภาพแบบนี้ ที่สุดๆสำหรับแอนอรดีสำหรับบอยศิริชัยสำหรับครอบครัวหมอลำใจเกินร้อย เอิ้นว่าเฮอลูกสาวกันสุดขีด สำหรับทีมงานใจเกินร้อยช่วงนี้ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ